วัสดีครับ มื้อนี้สิมาเอาหวายแล้วครับมัน เพิ่งได้สองหนอ อยู่ไฮ่ยางครับผม หวายไปแกงครับ แกงเที่ยง บ้านเฮา ไม่กินมื้อบ่อยากเลยครับ แกงหวายครับ แกงหน่อหวาย เอายากอยู่ครับ ลิน้ำมันออก ตัดปลายมันออก โอ้ มันก็อ่อนปานนี้เหรอเว้ย บอกมันนะครับเนาะ พอดีกินแล้วครับ แบบอ่อนดีอยู่ครับ นี่แหละครับ ของกินบ้านเฮา ไปอ่อมครับ แกง ลิน้ำมันออกก่อน น้ำไหลครับ ไป อุ้ย นั่น นั่น ว่าพันจุกกวม ตักมือซ้ำ กำลังอ่อนครับ ได้ที่หยิก พอดี เฮาก็สิตัดเป็นท่อนๆ จั่งซี้เมือก่อนเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ เดี๋ยวไปหาต่ออีกก่อนครับ ยังบ่พอแกงดอก สามหน่อ สวัสดีครับผม